เจริญธรรมค่ะ ค่ะ ในวาระที่พ่อครูครบ แปดสิบแปด ปีใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นยุคที่เรา ศีลสมาธิตอนนี้เป็นรอบของ วิมุตติหรือถึงแก่นนะคะ ก็มีความตั้งใจ อย่างแรงกล้านะคะ ที่จะ ตั้งใจฟังธรรมของพ่อครูให้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเป็น เหตุประการหนึ่งของการบรรลุธรรมได้ เหมือนกับเรื่องราวในครั้งพุทธกาลนะคะ เราก็อยากจะสั่งสมตัวนี้ให้เยอะๆ ไม่เพียงแต่จะนั่งต่อหน้าพ่อครูพ่อโพธิโพธิตะโพธิสัตว์นะคะ การที่เราได้ฟังทบทวนธรรมะอย่างเช่นธรรมะห้าดาว ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจค่ะ ที่อยากจะเก็บตก เพราะว่าช่วงหนึ่งของชีวิตขาดหายไปนะคะ หลายปีทีเดียวค่ะ และถ้ายังพอจัดสรรเวลาได้ก็คิดว่างานเขียนของพ่อครู ก็จะเป็นสิ่งที่น่าจะได้เอามาตั้งใจอ่านเช่นเดียวกัน เพราะเท่าที่ได้มีโอกาส ไปทำงานในกองสงฆ์ก็เห็นว่าการทำงานของพ่อครูนั้น ให้ความสำคัญกับงานเขียนเป็นอย่างมากนะคะ เวลาที่ทุ่มเทในแต่ละวันก็เป็นงานเขียน ก็คิดว่าการได้ฟังธรรม การได้อ่าน ธรรมะจากพระโพธิสัตว์นั้นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเพิ่มสมาธิและก็เพิ่มปัญญาในการที่จะ ปฏิบัติให้ถึงแก่นและก็ถึงวิมุตตินี้ได้ค่ะ